สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสุขแสนจะสนุกเลยครับ พอๆกับวันอาทิตย์ครับที่เป็นวันที่ คนไทยก็กำลังลุ้นนะครับ เรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับ แต่โอเค อันนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของข่าวการเมืองครับสำหรับทีม Sportbar News ของเราหรือ Sport Bar Update รายการนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของข่าวกีฬาแล้วก็เป็นฟุตบอลต่างประเทศ ที่เราชื่นชอบกันเหลือเกิน มาดูกันที่คู่แรกของวันเสาร์ก่อนเลยแล้วกันครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ วันเสาร์เนี่ยเหมือนเป็นการแข่งขันของทีมที่ต่อสู้ดิ้นรนพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะว่าทีมที่แข่งกันอย่างนิวคาสเซิลหรือแมนยูก็เตะกันในวันนี้ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นทีมที่แข่งกันแบบด้วยทีมลุ้นแชมป์นั่นก็คือแมนซิตี้ลงเตะวันนี้วันอาทิตย์ เช่นเดียวกับทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่อย่างที่บอกช่วงเวลาเดียวกับเลือกตั้งเลย ก็ลุ้นมันทั้ง 2 จอเปิด 2-3 จอกันเลยทีเดียวนะครับมาดูกันที่วันเสาร์ก่อนละกัน คู่หัวค่ำคู่สำคัญสำหรับการลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมไปถึงลุ้นพื้นที่ตกชั้นด้วยเพราะลีดยูไนเต็ดครับเปิดสนามเอเลนโรดต้อนรับการไปเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลแล้วก็เป็นทางด้านลีดครับที่ได้ประตูนำไปก่อนจากจังหวะที่โขกของโรดิโก้แล้วก็ถูกปัดไว้ได้นะแต่มันไม่พ้นเขตอันตรายครับไอลิงก็ยิงซ้ำจ่อๆครับที่กรอบ6หลาขึ้นนำไปก่อน1-0จากนั้นครับทั้ง2ทีมก็เล่นกันสูสีนะวันนี้ลีดก็วิ่งบี้วิ่งสู้ฟัดเต็มที่เลยครับในขณะที่นิวคาสเซิล ก็เหมือนว่าฟอร์มเก่งยังไม่กลับมาจนกระทั่งโดนลูกโทษไปอีกครั้งหนึ่งไปประมาณนาทีที่27นะครับแล้วก็เป็นแพทริกแบมฟอร์ดที่ก็เป็นคนที่เข้ามายิงไปยืนยิงนี่หน้าตาไม่มั่นใจเลยแล้วก็ยิงไปได้แบบก็ไม่เข้าจริงครับนิกโป๊ปปัดไว้ได้ก่อนที่จะเอามือปัดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ลูกออกหลังไป จาก 1-0 จะกลายเป็น 2-0 แล้วทำไม่ได้3นาทีต่อมากลายเป็นว่าโมเมนตัมมันหมุนกลับไปที่นิวคาสเซิลครับเป็นทางด้านนิวคาสเซิลได้จุดโทษบ้างแล้วคอลัมวิลสันยิงได้นิ่งเหลือเกินครับยิงเหมือนจะมุมเดียวกับแบมฟอร์ดแต่คมดิกกว่ากันเยอะกลายเป็นว่าจากที่จะขึ้นนำ 2-0 กลายเป็นเสมอ 1-1 จากนั้นในครึ่งเวลาหลังครับมันหมุนเปลี่ยนไปกว่านั้นอีกครับนาทีที่ 69 นิวคาสเซิลได้จุดโทษที่2คาลัมวิลสันตอนนี้โดนกดดันมากมายครับจากผู้เล่นของลีดเองจากผู้รักษาประตูของลีดก็เข้ามาก่อกวนสมาธิจนต้องโดนใบเหลืองไปแต่ก็ยังนิ่งพอที่จะยิงนำครับตามตีเสมอกลับมานำแล้วครับสำหรับนิวคาสเซิลตอนนี้สถานการณ์มันพลิกกลับมาว่าเขาเนี่ยจะได้พื้นที่ที่ปลอดภัยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่10นาทีต่อมาครับก็ถูกตีเสมอจากลูกยิงของคริสเตนเซนครับยิงไปแล้วก็ไปฉลับหัวของทางด้าน คีเลียนเปียวครับบอลก็ เข้าไปอย่างที่นิกโป๊ปก็รับยากแหละครับลูกนั้นก็ต้องยอมรับสุดท้ายจบเกมไป2-2จริงๆแล้วเป็นเกมที่เล่นได้ไม่ดีทั้งคู่ด้วยนะถ้าเกิดใครดูเกมอยู่จะรู้สึกว่าโอเคไม่ว่าทีมไหนได้แต้มถือว่าโชคดีแล้วทั้งนั้น1แต้มนี่อย่าโอดโอยเลยนะครับเพราะว่าถือว่ามาด้วยความเหมาะสมจริงๆส่วนอีกคู่หนึ่งที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ด้วยกันนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับวูฟแฮมตันแมนยูนำไปก่อนจากจังหวะที่บรูโน่แทงทะลุให้แอนโทนีครับปีกบราซิลครับแทงกลับเข้ากลางมาแล้วมาซิยาวตบเข้าไปครับนำก่อน 1-0 ก่อนที่รูปเกมก็ยังคงอึดอัดอึดอัดจนกระทั่งช่วงท้ายเกมครับแมนยูอึดอัดเข้าไปใหญ่ครับเมื่อความฟิตของวาราวที่กลับมาเล่นได้ตัวจริงนะครับทำให้เขาอาจจะลงได้ไม่เต็มแมตช์ และเป็นเทนฮากก็เอาเรียกว่าอะไรดีให้ความหวังชาววูฟแฮมตันกันสักหน่อยส่งกัปตันทีมตัวจริงอย่างแฮร์รี่แม็กควายลงมาครับแค่เวลา10นาทีที่อยู่ในสนามบอกเลยครับว่าแฟนทีมที่อยู่ตรงข้ามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยิ้มกิ่มเลยนะว่ามีลุ้นเลยเว้ยงานนี้แต่มันไม่ใช่ครับผลสุดท้ายกลายเป็นว่าในนาทีที่90บวก4ครับบรูโน่แฟร์นันด์แทงทะลุช่องให้กับการ์นาโชที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาเช่นกันครับแล้วการ์นาโชก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับลากเข้าไปในกรอบเขตโทษล็อกดึงหนึ่งจังหวะก่อนจะไปต่อแล้วยิงเข้าไปเป็นประตูที่ตอกฝาโลงครับเอาชนะไปได้2-0ทำให้อันดับเนี่ยคะแนนเนี่ยเท่ากับนิวคาสเซิลแหละส่วนคู่อื่นๆครับก็มีที่สำคัญก็มีแอสตันวิลล่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ด้วยกันแต่อาจจะไม่ถึงถ้าไม่ถึงก็ยังลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปและเป็นแอสตันวิลล่าครับที่เอาชนะไป2-1จากจาคอบแรมซี่จากดักกัสลุยอันนี้ยิงฟรีคิกแล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนครับที่ยิงจุดโทษ ในช่วงนาทีที่90ครับไล่ขึ้นมาเป็น2-1แต่ก็ไม่ทันจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ แล้วก็เชลซีนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเสมอกันไป2-2คริสตัลพาเลซเอาชนะบอร์นมัธไป2-0และเซาแธมป์ตันแพ้กับฟูแล่มไป0-2ส่งผลให้เซาแธมป์ตันกลายเป็นทีมแรกครับที่ตกชั้นแล้วครับไม่สามารถเล่นต่อได้แล้วในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลต่อไปเพราะว่าอันดับตารางคะแนนในวันเสาร์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยทางด้านของเซาแธมป์ตันมี24คะแนนในขณะที่อันดับที่19เนี่ย ที่สูงกว่าเขาเนี่ย1อันดับก็ยังมี30คะแนนแล้วต่อให้เล่นอีก2นัดแล้วชนะรวดก็ยังไม่แซงที่19เลยด้วยซ้ำนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายแทน แฟนบอลเซาแธมป์ตันครับที่ต้องตกชั้นไปเป็นทีมแรกของฤดูกาลนี้ที่เหลือก็ยังสู้กันต่อไปมาถึงวันอาทิตย์ครับก็จะเป็นคิวของทางด้าน แมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างครับออกไปเยือนเอเวอร์ตันครับแล้วก็กว่าจะได้ประตูแรกนี่ก็ต้องบอกว่ามีความอึดอัดพอสมควรเลยสำหรับทางด้านแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนเอเวอร์ตันนักเตะในวันนี้ก็วิ่งสู้ฟัดเต็มที่ครับแต่สุดท้ายสู้ไม่ได้ต้านทานความแข็งแกร่งของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้จริงทั้งจังหวะการเข้าทำที่เด็ดขาดกว่านะครับทั้งจังหวะการ ยิงของกุนโดการหรือจังหวะการหาพื้นที่ของเออร์ลิงฮาแลนด์ครับจังหวะโขกครั้งเดียวในช่วงครึ่งแรกก็เป็นประตูที่ทำให้เขาทำสถิตินำขึ้นมาอีกในฐานะดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นกุนโดกันครับที่มายิงฟรีคิกปิดท้ายอีกในนาทีที่ 51 ส่งผลให้ แฟนบอลอาร์เซนอลที่ลุ้นเอาใจช่วยของเอเวอร์ตันครับก็ไม่สำเร็จแฟนบอลเอเวอร์ตันเองก็ไม่สำเร็จเห็นว่าลีดอุตส่าห์หยุดรอแล้วที่ผลเสมอเมื่อวานนี้ส่วนตัวเองก็เก็บชัยชนะไม่ได้แม้กระทั่งเสมอ ก็ยังทำไม่ได้ต้องบอกว่าทางด้านเรือใบสีฟ้านี่แรงเกินต้านจริงๆส่วนทางด้านอีกคู่นึงครับในเวลาเดียวกันเบรนท์ฟอร์ดก็เอาชนะเวสต์แฮมไป2-0เพราะเวสต์แฮมเนี่ยยังมีลุ้นในฟุตบอลยุโรปเลยนะครับก็เก็บตัวจริงไว้หลายตัวเหมือนกันจนกระทั่งคู่ 4 ทุ่มครึ่งครับอาร์เซนอลพบไบรตันก็ โดนแซงเรียกว่าโดนทิ้งคะแนนทิ้งหนีห่างไปทำให้ความกดดันเนี่ยมันกลับมาเต็มที่เลยครับแล้วก็เล่นได้อย่างแหมจะบอกว่าตัวอาร์เซนอลเองก็เล่นไม่ดีแล้วกลายเป็นว่าไบรตันเองก็เล่นดีมากๆเลยนะครับก็บุกเอาชนะถึงเอมิเรตสเตเดียมไปแบบ ต้องบอกว่าขาดร้อยแหละครับ3-0สกอร์เดียวกับที่ ลุ้นกันก่อนหน้านี้ครับเจ้าเป็นเจ้าบ้านที่เอาไม่อยู่แล้วก็อาร์เซนอลน่าจะเกิดความกดดันจริงๆนะครับพอถูกหนีไปตัวเองก็จะไล่ล่าให้ได้แล้วแถมจังหวะจากคนวันนี้มันไม่ดีเอาซะเลยครับก็โทนถล่มยับเลยครับ0-3ทำให้เกมการแข่งขันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยในส่วนของการลุ้นแชมป์เนี่ยเกือบจะจบลงแล้วนะฮะแม้ว่าในความเป็นจริงยังเหลืออีก2นัดสำหรับอาร์เซนอลตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมี85คะแนนอาร์เซนอลมี81คะแนนคือน้อยกว่า4คะแนน แต่แข่งมากกว่า1นัด หมายความว่าถ้าอาร์เซนอลชนะ2นัดรวดก็จะมี2นัดรวดคือ6แต้มครับก็จะมี87นั่นหมายความว่าถ้านัดหน้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะได้เนี่ยอาจจะจบเลยครับเพราะประตูได้เสียก็เยอะกว่าถึง20ประตู โอ้โหเกือบจะจบแล้วครับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนในเส้นทางการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนิวคาสเซิลแมนยูแข่ง35นัดเท่ากันแล้วลิเวอร์พูล35นัดเท่ากันแล้วนิวคาสเซิลกับแมนยูนี่มี66คะแนนลิเวอร์พูลตามหลัง4คะแนน อันนี้ก็ใกล้เคียงว่าจะจบแล้วเช่นกันแต่อันนี้ยังมีทีมละ3นัดครับลุ้นกันได้ยาวกว่านิดหน่อยไบรตันครับที่เอาชนะอาร์เซนอลมาเมื่อวานนี้แบบถล่มทลายก็มี58คะแนนถ้านัดหน้าชนะอีกจะจี้ลิเวอร์พูล1คะแนนก็คือ62กับ61สนุกจริงๆครับทั้ง3แดนเลยโอเคแดนบอลน่าจะยากขึ้นแล้วสำหรับอาร์เซนอลแต่ด้านล่างก็ยังสนุกครับนอกจากเวสต์แฮมแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์มี34คะแนนเอเวอร์ตันมี32ลีด31เลสเตอร์30นี่คือ4ทีมที่ต้องดิ้นอย่างสุดกำลังเพื่อให้รอดพ้นการตกไปสู่ในแชมเปี้ยนชิพโอ้โหฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้สนุกจริงๆครับไม่แพ้การลุ้นของคนไทยนะกับผลของการเลือกตั้งแหมหยิบมาโยงอีกแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรพูดคุยเข้ามานะเอาคลิปนี้ยาวแล้วลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ